พายุเข้าลมแรงมากเลยอ่ะ รั้วหลังบ้านพังเลยเนี่ยเปิดเป็นแถบเลยอ่ะ ลมแรง นั่นที่ไฟไหม้วันก่อน อันนี้ไว้ไล่แมวแมวชอบมาขี้ที่สวนหลังบ้านเยอะมากเลยแมวชาวบ้านเขา รั้วเปิดเลยอ่ะลมแรงมาก อ้าว แรง เข้าบ้านดีกว่าลมแรงมากเลย เนี่ยออกดอก ออกลูกเต็มเลยเรียกลูกอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ดอกคอร์ครัสกำลังจะออก มันปู่ทำอะไรไม่รู้หลังสวนนี่นั่น เอาแมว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  แมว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  เอาไปสิ ปู่ทำอะไรไม่รู้ ปู่เดวิดข้างบ้าน พ่อปู่ อันนั้นเครื่องไล่แมว แมวชอบมาขี้หลังสวน สนามหญ้าหลังบ้าน มันไล่เสียงมันจะไม่มาขี้เสียงมันดังวีดวีด เข้าบ้านดีกว่าลมแรงมากเลย อันนั้นร่องรอยไหม้ของวันก่อน สวนข้างบ้านสวนข้างบ้าน เข้าบ้านดีกว่า ลมแรงมาก